มาทำอันใหญ่ใหญ่ใจเสียสละถ้ายังไม่ยังมาได้บาทอกใจ เธอจากปีที่ให้ชีวิตน้องทันมาได้ใส่ยายเนียงใครเอ่ยสนับมาได้พาใส่ยายเนียงใครเอ่ยสนับมาได้พา เธอจะบาตา สตาก็ไม่สาอะไรยกเพียงมาได้มาได้มาเธอก็ไม่ตักมายา มาได้ใจใจเรื่องเองอีเสือยาเรียนใจตกตาเหนื่อยทุกเธอจะโดนรับเรียนใจตกตาเหนื่อยทุกเธอจะโดนรับพอตาติงเล่ปัตนาก็ไว้ตาอ้อยมาได้คนดี
ใบสกรูของเราก็สามารถที่จะถอดได้นะครับเผื่อการ maintenance อะไรอย่างนี้นะครับในเรื่องความสะดวกสบายนะฮะดูแลง่ายนะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ก็มีฝาปิดด้านบนนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมนะฮะว่า ประกอบเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราชมครับ นี่ก็จะเป็นช่วงเช้านะครับวันนี้ได้งานนิดนึงนะครับผม เราชมกันนะครับ ก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวกำลังจะไปส่งนะครับผมเดี๋ยวรอชมนะฮะถึงที่สระแก้วแล้วเราชมคลิปเครื่องพร้อมๆกันเลยครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ อำเภอวังสมบูรณ์นะครับผมกำลังทำการประกอบเครื่องนะฮะ
ไม่พี่กะให้มันติดน็อตแหละ
ตีปนใยกับสกรูลำเลียงนะฮะเพื่อที่จะเข้ากับ ตัวไซโลตัวนี้นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วมารอชมพร้อมๆกันเลยนี้ก็ปนดินนะฮะรอชม นะ พออยู่ตรงนั้น
ประกอบยังไงเนี่ย อันนี้มันบังคับ มือเคยก็
อันนี้ตัวใช้ไม่ไหว อันนี้ตอนนี้ หายไปหมด
นั่นแหละเออนั่นแหละถูกแล้ว ไอ้ประกอบ เอออย่างนั้นแหละถูกแล้ว หนึ่งสองสามอ่ะ
โอเคเนาะโอเคครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ จังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นโรงงาน ทำดินนะฮะหรือว่าทำ ผสมอาหารวัวอะไรอย่างเงี้ยนะหรือผสมอาหารควายอย่างเงี้ยซึ่งลูกค้านะฮะได้ สั่งทำเครื่องที่จะขอบอกว่า เครื่องรุ่นใหญ่ซึ่งไม่มีที่ไหนมีแน่นอนครับเป็นเครื่องแบบนี้ซึ่ง ร้านการเกษตรเรามีจำหน่ายนะครับผมสำหรับลูกค้า นะฮะ ที่สนใจนะครับเครื่องตีป่นรุ่นใหญ่นะกับสกรูลำเลียงนะครับ รุ่นใหญ่สายอุตสาหกรรมนะฮะก็สามารถที่จะสั่งกับ ร้านการเกษตรรุ่งเกิจเลยเราผลิตตามรูปแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับก็ราคาตามแต่ที่เราตกลงกันนะครับผมสามารถสั่งทำได้รูปแบบนะครับก็ วันนี้นะฮะเรามาทำการเทสแล้วก็ส่งมอบเครื่องที่จังหวัดสระแก้วอยู่ติดกับโคนมวังน้ำเย็นซึ่งในส่วนของรอบที่แล้วนะฮะ ทางโคนมวังน้ำเย็นเนี่ยได้เคยสั่งเครื่องเป็นแบบนี้แหละ จากแบรนด์เราไปก็ถือว่า ตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานนะครับก็นี่ลูกค้าอยู่ใกล้ๆนั้นจะรู้จักกันหรือว่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่ลูกค้าได้ ซื้อสินค้ากับเรานะครับเดี๋ยวเรามาลองชมนะฮะว่าการใช้งานด้วยนะเดี๋ยวเราชมพร้อมๆกันไปเลยนะครับผม ระวัง อ๋อ เอา ไป นี่ก็เป็นการบดดินนะครับผม โอเคทำเหลี่ยม มีด้านบนนะครับ